หลังจากที่เราตรวจสอบนะครับ แล้วพบว่ายางของรถยนต์ของเรานั้นนะครับ เกิดแบนขึ้นมา หรืออยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมต่อการขับขี่นะครับ เราจะมีวิธีการเปลี่ยนยางอะไหล่ได้อย่างไร ในคลิปนี้ ผมท็อป พชร แสงจันทร์ครูฝึกขับขี่ปลอดภัยประจำบริษัทพัทยาฮอนด้าคาร์ จะมาบอกวิธีง่ายๆ แปด ขั้นตอนในการเปลี่ยนยางอะไหล่ จะมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนั้นโปรดติดตามชมในคลิปได้เลยครับ ให้จอดรถในบริเวณพื้นที่ที่ปลอดภัยและเป็นพื้นที่ราบ หลังจากนั้นให้เปลี่ยนตำแหน่งคันเกียร์ไปที่ตำแหน่งตัว พี พร้อมกับดึงเบรกมือและดับเครื่องยนต์ แล้วก็อย่าลืมเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินด้วยนะครับ ให้ผู้ขับขี่นะครับทำการเปิดฝากระโปรงท้ายนะครับ เพื่อหยิบแม่แรงและอุปกรณ์ในการเปลี่ยนยางอะไหล่ออกมานะครับ โดยรถคันนี้รถซิตี้นะครับ จะมีการเก็บแม่แรงบริเวณด้านนี้บริเวณนี้นะครับ ให้ผู้ขับขี่นะครับทำการหมุน เพื่อคลายแม่แรงนะครับ โดยการหมุนทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับ โดยอุปกรณ์ที่เราใช้ในการเปลี่ยนยางอะไหล่ก็จะมีได้แก่นะครับ อันแรกก็คือแม่แรงนะครับ คือตัวนี้ อันที่สองก็คือ ประแจถอดน็อตล้อนะครับ หรือด้ามจับแม่แรงนะครับ อันที่สามก็คือ เหล็กจับแม่แรงนะครับ ให้นำยางอะไหล่ ออกมานะครับ โดยนะครับ ผู้ขับขี่นะครับ ขันน็อตหางปลานะครับ ทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับ ในการถอดยางอะไหล่ออกมานะครับ ให้นำโบลต์หางปลาและกรวย spacer ออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ยกยางอะไหล่ออกมานะครับ แบบนี้ โดยนำยางอะไหล่นะครับ วางไว้บริเวณที่ ล้อ ใต้ตัวถังนะครับ ใกล้กับล้อที่แบนนะครับ ให้ผู้ขับขี่นะครับ ใช้ประแจขันน็อตล้อนะครับ คลายน็อตล้อทั้งสี่ตัวออกนะครับ โดยหมุนไปทาง ทวนเข็มนาฬิกานะครับ แบบนี้ สำหรับในกรณีนะครับ ผู้ขับขี่ไม่สามารถคลายน็อตล้อด้วยด้วยมือได้นะครับ ให้สามารถให้ผู้ขับขี่นะครับ สามารถใช้น้ำหนักตัวนะครับ ในการคลายช่วยคลายน็อตล้อออกได้นะครับ แบบนี้ ให้ผู้ขับขี่นะครับ นำแม่แรงนะครับวางไว้บริเวณตรงจุดขึ้นแม่แรงนะครับ โดยให้แม่แรงนะครับหมุน ในทิศทางตามเข็มนาฬิกานะครับให้หมุนจนสุดนะครับให้ บริเวณแม่แรงนะครับสัมผัสกับบริเวณจุดขึ้นแม่แรงแบบนี้นะครับ หลังจากแม่แรงนะครับและจุดขึ้นแม่แรงนะครับ ชิดติดกันแบบนี้แล้วนะครับ ให้ทำการประกอบด้ามจับแม่แรงและ เหล็กจับแม่แรงนะครับประกอบเข้าด้วยกันแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นทำการหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เพื่อทำการ ยกล้อที่แบนของเราขึ้นนะครับ ให้ทำการหมุน น็อตล้อทั้งสี่ตัวออกนะครับเพื่อทำการถอดล้อที่แบนออกนะครับ การถอดน็อตล้อทั้งสี่ตัวออกแล้วนะครับให้นำยางที่แบนนะครับถอดออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็นำยาง ที่แบนนะครับมาแทนที่ล้ออะไหล่ที่เราวางไว้ตรงนี้นะครับ แบบนี้ ให้นำยางอะไหล่นะครับ ใส่เข้าไปทดแทนนะครับ และจากนั้นให้ทำการขันน็อตล้อแบบนี้นะครับ ให้สนิท เมื่อเราทำการหมุนน็อตทั้งสี่ตัวสนิทเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรานำด้านจับแม่แรงนะครับทำการผ่อนแม่แรงลงนะครับ ให้ทำการผ่อนล้อ ลงมานะครับโดยการให้หมุน ทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับ หลังจากที่เรานำแม่แรงลงมาแล้วนะครับ ให้ให้ผู้ขับขี่นะครับทำการย้ำหมุนน็อตย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยตำโดยตำแหน่งในการย้ำน็อตนะครับโดยให้เริ่มย้ำที่ตำแหน่งน็อตด้านบนก่อนนะครับจากบนลงล่าง แล้วก็จากซ้ายไปขวาแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำย้ำแบบนี้นะครับ จำนวน สองถึงสาม รอบนะครับผู้ขับขี่นะครับสามารถใช้ ถ้าเกิดไม่มั่นใจว่ามันแน่นหรือยังนะครับเราสามารถใช้ตัวนะครับช่วยในการย้ำได้นะครับแบบนี้ แค่นี้ครับ หลังจากผู้ขับขี่นะครับทำการเปลี่ยนยางอะไหล่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแนะนำให้ผู้ขับขี่นะครับเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ในการเปลี่ยนยางอะไหล่นะครับไว้ไว้บริเวณที่ท้ายรถนะครับ และเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่นะครับ ไม่ควรใช้ความเร็วเกินเกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขณะที่ใช้ยางอะไหล่อยู่นะครับ และผมท็อปหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อผู้ขับขี่ทุกคนนะครับที่ใช้ในกรณีฉุกเฉินนะครับสำหรับรถยนต์ Honda ที่ยังอยู่ในระยะการรับประกันนะครับสามารถโทรขอความช่วยเหลือจากบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ นะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยเลยนะครับ สุดท้ายนี้ท็อปขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ